สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กับพี่ติ๊กนะคะ อุไรอะไรคะ
ค่ะ อุไรสวนไม้มงคลค่ะ
โอเคเบอร์โทรค่ะ
0897170507 ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าอยากจะมาเจอพี่ติ๊กนะคะ มาเจอได้ที่ไหนคะ
ที่ตลาดต้นไม้กรีนโซนค่ะ
ค่ะที่นครราชสีมานะคะ
นครราชสีมาค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้ขอความรู้พี่ติ๊กค่ะ ว่า พี่ติ๊กมีวิธีการเลือกไม้ยังไงคะ ปั้นฟอร์มยังไงว่าไม้นั้นอะโตมามันจะแบบสวยถูกใจเราค่ะพี่ติ๊ก
เนี่ยก็ อย่างต้นนี้
อ่า
ได้มาก็ เบื้องต้นก็จะเห็นที่ขอบใบของเขาเนี่ยค่ะ มันก็จะมีความเป็นคลื่นความหยักแล้วก็ใบเขาแข็ง
ค่ะ
แล้วก็ส่วนหนึ่งประกอบการตัดสินใจก็คือ น้องคนที่เข้าไปในสวนเนี่ยเขาก็จะบอกว่า พ่อแม่เขามีสายเลือดดีนะเขาได้รับสายเลือดดีมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็ตัดสินใจในการซื้ออย่างนี้ก็มีสายเลือดแดงค่ะเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ลักษณะใบของเขาจะแข็งๆแล้วก็มีเส้นสายชัดเจนขอบใบผิวสวยเนี่ยค่ะนี่ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งค่ะแล้วก็ความน่าเชื่อถือของสวน
ที่เราจะต้องไปเอาต้นไม้มาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าเขาแบบว่าบอกพ่อแม่ที่ผสมแบบตรงหรือเปล่า
ใช่ค่ะอย่างนี้ก็จะเป็นพวกโชคสำริดค่ะ
โชคสำริดคือสีเหรอคะพี่ติ๊ก
นี่ โชคสำริดนี่เป็นชื่อของเขาแล้วก็ เชื่อถือได้ก็คือสวนอาจารย์ชานรงค์อะค่ะแล้วก็
อ่า
ลักษณะใบลักษณะเส้นสายลักษณะอะไรของเขาอย่างเงี้ยน่าเชื่อถือแล้วก็ที่เราได้มาแล้วก็เนี่ยค่ะความสวย
อุ้ยอันนี้คือโชคสำริดเหรอคะ
ใช่ค่ะโชคสำริด้โซนนี้จะเป็นโชคสำริดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
โอ โห
อันนี้ก็ใช่ค่ะเนี่ยนี่ก็ใช่ค่ะเนี่ย
อ๋อ
โตไปเขาอะ ช่วงแรกเขาจะยังไม่เปิดสีมากค่ะเนี่ยค่ะ
การวางของโชคอะค่ะพี่ติ๊กเพื่อจะให้ได้สีต้องประมาณไหนคะ
โชค ค่ะ การวางใช่ไหมคะ
ค่ะ
การวางก็ให้เขาได้ แสงที่สม่ำเสมอ
ค่ะ
ตลอดทั้งวันนะคะแต่ว่า
ค่ะ
ไม่ร้อนจนเกินไป แล้วก็ ไม่ตากแดดจัดเอาง่ายๆค่ะแต่ว่าขอให้ได้แสงสม่ำเสมอเนี่ยค่ะ
อ่า
แต่ว่าช่วงหน้าหนาวนั้นมันหนาวไม่เสถียรนะเนาะ เขาเรียกว่าความหนาวมันกระตุกไปกระตุกมามันจะมีช่วงเย็นจัด
ชะงักด้วย
แล้วก็สลับด้วยร้อนอย่างเงี้ยค่ะสีก็จะ
อืม
drop ไปแต่พอพ้นหน้าหนาวได้ฝนบ้างอะไรบ้างเนี่ยค่ะสีเริ่มมาแล้วค่ะเนี่ยค่ะ
อื ม อ่าค่ะ
ค่ะ
สวยมากเลยที่ตลาดมันยังดำเนินอยู่ได้เนี่ยส่วนมากลูกค้าจะชอบแนวไหนกันคะพี่ติ๊ก
เสน่ห์ของโชคเก้าชั้นจะอยู่ตรงที่ว่า มันจะโชคดีอย่างหนึ่งก็คือจะมีนักพัฒนาที่พัฒนาสายพันธุ์
อ่า ค่ะ
ขึ้นมาใหม่ๆเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็จะมีช่วงนี้ก็จะมีพวกใบแข็งๆใบเกลียวๆบิดๆอะไรพวกนี้ค่ะมาแล้วก็ด้วยเสน่ห์ของโชคเก้าชั้นเนี่ยจึงทำให้เขา
ค่ะ
สามารถอยู่ได้ในตลาดทุกวันนี้
โอเค
จะเห็นได้ว่าอย่างนี้ค่ะ อย่างฝักเดียวกันอย่างเงี้ย โชคเก้าชั้นก็ไม่ใช่ว่าจะมีแค่แบบหรือลักษณะเดียว
ในฝักหนึ่งอะเนาะอืม
ฝักเดียวใช่ค่ะ ก็จะมีแตกต่างค่ะ
ค่ะ
อย่างสีอย่างเงี้ย มันจะสวยอะค่ะ
ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน
ใช่ค่ะ บางคนก็ไม่ได้ชอบว่าด่างจัดด่างจ๋าแต่ชอบด้วยฟอร์มใบอาจจะฟอร์มใบ สั้นๆ กลมๆอ้วนๆป้อมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่บางคนก็จะชอบก้านยาวๆเขาเรียกฟอร์มประดับเนาะ
อ่า
บางคนก็จะชอบก้านสั้นๆ
ใบเล็กๆสั้นๆอ่าค่ะ
ทรงแค่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะเนี่ย ที่เห็นล้วนแต่เป็นเสน่ห์ของเขาอะค่ะเสน่ห์ของ
ซึ่งเป็นไม้เมล็ดเกือบทั้งหมดใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะใช่
ที่เห็นนะคะ
ค่ะใช่
นะคะโอเคค่ะถ้าใครสนใจนะคะที่เห็นในคลิปนี้จริงๆมันมีมากกว่านี้นะคะ
เป็นฟอร์มแม่พันธุ์ได้หมดแล้วอะค่ะ เอามา
ก็
พิจารณาเป็นแม่พันธุ์ได้เลยค่ะตั้งเป็นต้นแม่ได้เลย
เอาไปประดับอาคารบ้านเรือนนี่คือสวยเลยเพราะว่าตั้งปุ๊บใหญ่เลยเนี่ยพี่ติ๊กอยู่แถวๆนี้เลยค่ะเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยต้นใหญ่มากแล้วนะคะใครสนใจนะคะก็ติดต่อพี่ติ๊กมาได้เลยเนาะ
ค่ะ
มีให้เลือกกว่าแบบเกือบ 200-300 กระถางเลยนะคะแล้วแบบสีสวยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ